สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวแมนยูประจำวันที่2ต่อ1เดือน10ปี2568ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดอยากที่จะ ร่วมสนุกนะครับ ลุ้นเป็นผู้โชคดีรับเสื้อแมนยูไนเต็ดตัวเยือนสีดำฤดูกาลนี้ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ในคลิปสรุปข่าวประกาศผลสอบเมื่อวานที่ผ่านมา กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ฝากถึงนักเตะแมนยูไนเต็ดหรือรูเบนอโมริมหรือจะฝากถึงใครก็ได้ ในแง่มุมไหนก็ได้ ไปลุยกันได้เลยนะครับในคลิปเมื่อวานนี้เราจะประกาศผลผู้โชคดีคลิปสรุปข่าวพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็คือวันพุธส่วนวันนี้นะครับวันอังคารสาเหตุที่ไม่มีคลิปเช้านะครับมีคลิปเย็นสืบเนื่องมาจาก ผมทำคลิปไม่ไหวนะครับ คลิปเช้าเนี่ยทำไม่ไหวเนื่องจากหลับยาวครับ ไม่ได้นอนนะอดหลับอดนอนไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ภาษาบ้านเรียกดีด มีคนคอมเมนต์มาแสดงความเป็นห่วงว่าผมได้นอนบ้างหรือยังดูจากขอบตาแล้วกันครับ ปลดปล่อยมันออกมาครับปลดปล่อยมันออกมา ไม่ต้องเก็บไม่ต้องกักครับ นานๆทีมีหน ช่วงก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดใช้คำว่าเป็นฝันร้ายเลยก็ว่าได้แถมมีร่องรอยประวัติศาสตร์โดนยิง4ลูก7ลูกเป็นฝันร้ายครับแต่นัดล่าสุด สิ่งต่างๆเหล่านี้สำหรับผมมันจบลงแล้วนะครับ ประตูชัยของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ซึ่งถ้าเกิด เราจะหานักเตะคนหนึ่งที่มี story เป็นเหมือนกับภาพสะท้อนแมนยูไนเต็ดในอาชีพการค้าแข้งของเขาช่วงที่ผ่านมา ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ลักษณะทำนองนี้นะครับ ไม่ว่าจะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรียกได้เลยว่า แม่งโดนทัวร์มาแล้วทั้งโลก ผ่านมาหมดแล้วครับเขาผ่านมาหมดแล้ว สุดท้ายนะครับประตูที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำได้เป็นการ ลบความผิดหวังจากฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เจ้าตัวได้มีโอกาสเหน่งๆในช่วงนาทีบาปแต่ก็ยิงข้ามคานออกไปพอมาคราวนี้ครับ เขาใช้หัวกระบาลของตัวเองนะครับ บิ๊กเฮด โขกเข้าไปตูมแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับพูดถึงจังหวะที่วิ่งไปดีใจวิ่งไปสไลด์ต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลแม็กไกวร์บอกว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมหม่งประตูเข้าไปอ่ะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ตรงไหนของสนาม แต่ผมรู้ว่าจังหวะนั้นผมไม่ล้ำหน้าแน่นอนแล้วก็จริงๆอ่ะต้องชื่นชมบูโน่ด้วยนะครับ ซึ่งก็โดนวิจารณ์นะฟอร์มการเล่นไม่ดีมาตลอดทั้งเกมอาโมริมก็เตรียมจะเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าสั่งเบรกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้จังหวะนี้มันผ่านไปก่อนจังหวะลูกเตะมุมเนี่ยอดทนอีกนิดนึงอ่ะลองดูว่า จะมีอะไรไหม สุดท้ายนะครับ ความอดทนของอโมริมก็สำเร็จ ลูกที่บรูโน่เปิดยัดเข้าไปจังหวะเดียวโดยที่แบบไม่จับ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะจับก็ได้นะ เรื่องนี้รอยคีนก็พูดอยู่นะครับว่าถ้าเป็นคนอื่นอาจจะจับบอลน่ะ แต่บรูโน่สามารถ control ลูกฟุตบอลจังหวะนั้น แล้วโอ้โหน้ำหนักดีมากนะครับ ลงเข้าหัวแฮร์รี่แม็กควายพอดีเป๊ะเลย แล้วตรงบริเวณนั้นนะครับ ลองสังเกตดูนอกเหนือจากแม็กควายเนี่ย มีนักเตะแมนยูอีก 2 คนนะ เท่ากับตรงนั้นมี 3 คนน่ะ ในสถานการณ์ฉับพลันที่นักเตะลิเวอร์พูลไม่ทันระวังนะครับ เพราะว่าตาเนี่ยไปโฟกัสที่จะไปแย่งบอลบรูโน่แล้วรอสวนกลับ แต่ทีนี้พอโดนเบิ้ลจังหวะเดียวแล้วแม็กควายอยู่ตรงนั้นก็เรียบร้อย คนที่อยู่ตรงนั้นด้วยรู้สึกจะเป็นดอกูแล้วก็เชสโก้มั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้มาต่อแม็กควายเนี่ยบอกว่า ผมมั่นใจว่าจังหวะนั้นไม่ล้ำหน้าแน่นอน ผมก็โอ้โหรู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันเหมือนหยุดนิ่งนะ แล้วก็อยากที่จะวิ่งไปทำท่า signature สไลด์เข่าของตัวเองสักหน่อย จริงๆ ผมควรจะวิ่งไปหาบรูโน่นะ หลังจาก assist ที่สุดยอดแบบนั้น แต่คือมันอยู่ใน moment ที่คุณไม่ทันได้คิดอะไรหรอก พอผมโหม่งเสร็จปุ๊บแล้วผมก็หันหน้าวิ่งไปทางไหนก็วิ่งไปทางนั้นเลย รู้ตัวอีกทีตัวเองก็ไปโผล่อยู่หน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้ว แต่พอนึกขึ้นได้ผมก็วิ่งกลับไปหาฝั่งกองเชียร์ของตัวเอง ผมรู้เลยว่าต้องไปดีใจต่อหน้าแฟนบอลของพวกเราสักหน่อย พวกเขายอดเยี่ยมมากๆ กับผมตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ คอยสนับสนุน support ถึงแม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ตอนนี้มันเป็น moment ที่พิเศษมาก ผมอยากที่จะตอบแทนพวกเขาบ้าง ดีใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเห็นจากสีหน้าสีตาเนี่ย ใบหน้าเริ่มมีนงมีหนวดแล้ว ถ้าอยากจะเกลี้ยงเกลาแบบผม อยากจะดูเด็กแบบผมนะแฮร์รี่ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ลองซื้อไปโกนได้เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรัง ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ซื้อเครื่อง KAÏ Trimmer ไปโกนขนได้นะแม็กควายหรือว่าจะซื้อ KAÏ Cleanser ก็ได้นะครับ cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ GROOMING มี 2 สูตรนะแม็กควายมีสูตรอุ่นแล้วก็สูตรเย็นช่วยระงับกลิ่น แล้วก็ดูแลผิวน้องชายให้นุ่มชุ่มชื้น 72 ชั่วโมง ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สแกน QR code และโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับไปเลยบัตรน้ำมัน 3,000 บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน 24 กันยายน 2568 และรับรถภายใน 30 พฤศจิกายน 2568 Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki กันที่ My Name is Brian กันบ้างนะครับ หนึ่งในฮีโร่ของเหล่าเด็กผี เอมเบโมหรือว่าบังโม สมัยที่อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดก็เคยทำประตูลิเวอร์พูลมาแล้ว ในเกมที่เยือนแอนฟิลด์ในสถานการณ์ที่กดดัน แน่นอนว่า เจ้าตัวเนี่ย เรียกได้เลยว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ได้สัมผัสนะครับ ถึงก็ยอมรับกับนักข่าวหลังจบเกมเลยว่า โอ้โหบรรยากาศนี่มันบ้าคลั่งมากเลยนะ เสียงโห่มาระงมเลย ตั้งแต่ก้าวขาลงจากรถบัส ยันเดินเข้าสู่ในสนามลงไปวอร์มอัพโอ้โหเสียงโห่ฝั่งเจ้าบ้านต้องการจะใช้เรื่องของ ความกดดันจากกองเชียร์ ในการเล่นจิตวิทยานะครับทำให้สติของนักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเตลิด แต่นั่นนะครับกลับกลายเป็นพลังให้เอมเบโมอยากที่จะทำให้สนามเนี่ยเงียบ โดยเอมเบโมเนี่ยบอกว่าการทำประตูได้ต่อหน้าแฟนๆลิเวอร์พูล แล้วทำให้เสียงโห่พวกเขาเนี่ยเงียบลงได้ มันเป็นเรื่องดีเลย บรันเอมเบโมกล่าว ซึ่งเอมเบโมเองก็ได้รับคำชื่นชมเหมือนกันนะครับใน play การเล่นนั้นก่อนที่จะได้ประตู หลังจากที่มีการปะทะกับฟานไดแล้วก็มีแม็กอลิสเตอร์อยู่ตรงนั้นด้วย เอมเบโมเองก็เสียหลัก ทรงตัวไม่ได้ล้มลงไปแรงเลย แต่ผู้ตัดสินครับไมเคิลโอลิเวอร์ไม่ได้เป่าหยุดเกม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีการเป่าหยุดเกม คุณก็ต้องลุกขึ้นมาเล่นต่อ เขาไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้นนานนะครับ เขาไม่บ่นไม่โวยวาย ไม่ทำท่าทางอะไรเจ้าตัวรีบลุกขึ้นมาเล่นต่อ คือตอนนั้นเนี่ย ฟุตบอลอยู่ในการคลองนะครับ ของทางฝั่งแมนยูถูกไหลออกมาที่อามัดเดียโล เจ้าตัวเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้าตำแหน่ง แล้วลายการวิ่งของเอมเบโมเนี่ย มันเป็นลักษณะเพการเล่นที่เจ้าตัวถนัดมาก คือการวิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษในมุมอับสายตาของกองหลังคู่ต่อสู้ แล้วก็ต้องชมอามัดนะครับ ที่ไหลบอลไปตามหน้าบอล ไม่ฝืนหรือว่า ไม่ตัดเข้าในมา คือถ้าเกิดตัดเข้าในมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะ กลายเป็นประตูขึ้นนำของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่นาทีแรกนะครับที่แอนฟิลด์ จังหวะนั้นเนี่ย บ่งบอกทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับทัศนคติการเล่นฟุตบอลของเอมเบโมเขาจะเลือกนอนอยู่ตรงนั้นก็ได้ เพราะเกมมันเพิ่งเริ่ม ไม่มีใครว่าอะไร แต่เขากลับเลือกที่จะลุกขึ้นมาสู้ แล้ววิ่งต่อไปแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นการตื่นตัวและความกระหายนะครับ อยากที่จะเป็นผู้ชนะ โดยรูนี่นะครับกล่าวผ่านทางรายการ The Wayne Rooney Show ว่า สำหรับผมไบรอัน เอมเบโมคือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เลยนะ จากมุมมองความเห็นส่วนตัว ถึงแม้ว่าตัวเขาจะยังไม่ค่อยได้รับเครดิตมากมาย เมื่อคุณไปเทียบกับความทุ่มเท และการเสียสละเล่นเพื่อทีม ผมคิดว่าเขามีผลงานส่วนตัวที่ดี เขาสามารถทำประตูได้เหมือนยอดเยี่ยมจริงๆ และจะให้พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ ตอนที่แมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีม ผมเองก็แอบสงสัยเหมือนกันว่า เขาจะดีพอสำหรับการมาเล่นให้กับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหม แต่ตอนนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผมคิดผิดจริงๆ เขาเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยม และสำหรับผม บรันเอมเบโมคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้เลย สำหรับชัยชนะในเกมนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการชนะต่อลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มันสำคัญมากๆสำหรับโค้ชอย่างรูเบนอโมริม ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่ตั้งคำถามกับการตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเรื่องของแท็กติกและแรงจูงใจของนักเตะ แต่วิธีการเล่น ที่สามารถบุกชนะแอนฟิลด์ได้ มันถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่จริงๆ มันไม่ง่ายเลยนะที่คุณจะสามารถทำได้แบบนั้น และเมื่อไปเทียบกับ ผลการแข่งขันของแมนยูไนเต็ดที่นี่ในช่วงที่ผ่านมา ต่อไปนะครับพูดถึงมาทิอุส คุนญ่านะครับ เจ้าตัวก็เปิดอกเปิดใจหลังจบเกม นักข่าวก็ถามนะครับว่าหลังชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่เหนือคู่ปรับตลอดกาลคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุนญ่าบอกว่ามันน่าเหลือเชื่อนะ ความรู้สึกมันโอ้โหมหัศจรรย์จริงๆ ทุกคนในห้องแต่งตัวตอนนี้ฮึกเหิมมาก รู้สึกแบบเดียวกัน ว้าว เราเพิ่งที่จะเอาชนะเกมดาร์บี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษเลยก็ว่าได้ และตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเดินหน้าต่อไป รักษาความรู้สึกความมุ่งมั่นตรงนี้เอาไว้ เพื่อชนะเกมนัดต่อไป ซึ่งจะเล่นในบ้านเจอไบรตัน เราต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราต้องการที่จะทำอะไรในการเล่นบนศึกพรีเมียร์ลีกนี้ สำหรับส่วนตัวผมมันคือสิทธิพิเศษ ผมฝันมาตลอดในการย้ายมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ผมคิดแบบนั้นเสมอมา ผมเป็นคนเชื่อมั่นในศาสนา ผมขอพรจากพระเจ้าเพื่อให้ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ ผมต้องเดินหน้าที่จะรักษาสิทธิพิเศษตรงนี้เอาไว้ในการได้สวมเครื่องแบบปีศาจแดง และผมคิดว่าความกดดันมหาศาลที่เข้ามา มันคือสิ่งที่น่าทึ่ง และผมต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ ที่นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ และผมก็เล่นให้กับทีมชาติบราซิล ซึ่งเป็นทีมชาติที่ยิ่งใหญ่ด้วย ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆ กับแรงกดดันเหล่านี้ แน่นอนว่าทุกคนน่ะอยากจะทำผลงานส่วนตัวให้ดี ทั้งในแง่ตัวเลข ทั้งสถิติ แต่สิ่งแรกสำหรับผม คือการช่วยเหลือทีมให้กลับไปสู่ความสำเร็จ อยู่ในจุดที่คู่ควร ถ้านี่คือบทบาทของผมในตอนนี้ ผมก็มีความสุขกับมัน ผมจะพยายามทำเต็มที่ ในส่วนอื่นๆเรื่องของผลงานส่วนตัว เชื่อนะลึกๆ ว่าเดี๋ยวมันจะมาเองเขาหมายถึงประตูกับแอสซิสต์นะครับ เดี๋ยวมันคงจะมาเอง แล้วถึงตอนนั้นผมก็คงจะดีใจเช่นกัน แต่ตอนนี้ อยากที่จะลงสนามไปเล่นให้ดี เพื่อให้ทีมสามารถคว้าชัยชนะให้ได้ คิดว่าในการพูดคุยล่าสุดกับโค้ช เขาขอให้ผมมีส่วนร่วมในเกมแบบนี้มากขึ้นในการครองบอล พาบอลไปพยายามดึงตัวประกบแล้วก็เรียกฟาวล์ แล้วก็สร้างสรรค์เกม หรือแม้กระทั่งหาโอกาสในการจบสกอร์ พยายามมีส่วนร่วมเยอะๆแล้วก็ช่วยเติมเรื่องของพลังงานในการ pressing แย่งฟุตบอลแดนกลาง ผมพยายามทำทุกวิถีทางนะ พยายามวิ่ง ทุกๆเกมทำงานหนักทุกๆสัปดาห์ มันช่วยให้ผมเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องของอาการตะคริว ผมเป็นตะคริว โหเหนื่อยมากเลยวันนี้วิ่งเยอะคือตอนนั้นเนี่ย ผมโดนทำฟาวล์นะแล้วก็พยายามจะเหยียดขา แล้วมันก็เก่งขยับไม่ได้เลยอ่ะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บตะคริวตะคริวตอนนั้นอ่ะโอ้ตะคริวตะคริวแต่ถือลูกบอลไว้แน่นเลยนะตะคริว ทีนี้มากันที่เซนเนอร์ลัมเมนนะครับซึ่งได้ประเดิมสนามเกมแดงเดือดครั้งแรกในชีวิต เซนเนอร์เนี่ยบอกว่า ผมคิดว่า ผมไม่ค่อยมีความรู้สึกไหนเหมือนกับณตอนนี้นะมันมีความสุขมากๆที่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มันเหมือนเป็นความฝันที่กลายเป็นจริงเลยทั้ง clean sheet ทั้งชัยชนะ แต่ในวันนี้ มันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเพราะมันเป็นเกมเยือน แล้วก็ต้องมาเจอกับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยโอ้โหซึ่งเชียร์กันดุมากแล้วเมื่อไป ลองมองย้อน มันผ่านมา10ฤดูกาลเลยนะที่เราไม่สามารถชนะที่นี่ได้เลย ดังนั้นเรารู้ถึงความสำคัญรู้ถึงความหมายสำหรับแฟนๆ บรรยากาศแบบนี้คือหนึ่งในเกมที่ผม ตั้งหน้าตั้งตารอคอยตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่แมนยูแล้ว ผมอยากลงสนามเกมแบบนี้มากและผมดีใจที่สามารถช่วยทีมคว้าชัยชนะออกมาได้ส่วนเรื่องของการเตรียมตัวเซนเนอร์ลัมเมนบอกว่า ผมแค่คิดว่าผมต้องเป็นตัวของตัวเองอย่าไปคิดมากจนเกินไป ให้มองว่า มันก็แค่เกมนัดหนึ่งเหมือนกับทุกๆนัดที่ผ่านมา ไม่ต้องไปกดดัน สบายๆ พยายามโฟกัสกับเกมในสนามพอเท่านั้น ผมจะไม่ดูหรือว่าไม่ฟังสิ่งที่เกิดขึ้น เขาหมายถึงเสียงเชียร์นะของเจ้าบ้าน ความกดดันอะไรต่างๆก็ต้องพยายามผ่อนคลายกับมัน เป็นตัวของตัวเองมั่นใจในทีมเข้าไว้วิธีการที่เราลงไปเล่นวิธีการที่เรารับมือวิธีการที่เราต่อสู้ มันน่าพอใจมากๆที่เราได้รับสิ่งที่สมควรที่จะได้รับคือ3คะแนนในวันนี้ ก็สำหรับเซนเนอร์ลัมเมนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว2นัดนะครับ สิ่งหนึ่งที่แฟนๆ ส่วนใหญ่นะรู้สึกเหมือนกันคืออุ่นใจ แน่นอนว่าจังหวะการเซฟเขาอาจจะไม่ได้โอเวอร์ หรือไม่ถึงขั้นต้องมาอวยแบบโอ้โห นี่แหละครับว่าที่โกอันดับหนึ่งของโลกมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอันนั้นมันเวอร์ไป แต่สิ่งที่เซนเนอร์ลัมเมนทำให้แฟนๆเนี่ยอุ่นใจ ก็คือไอการเซฟที่สุดแสนจะธรรมดานั่นแหละ แต่มันเป็น basic พื้นฐาน หรือ job หน้าที่หลักที่ผู้รักษาประตูควรที่จะทำหรือแม้กระทั่งจังหวะที่ซาร่ายิงออกช็อตนั้นนะแมนยูพลาดแล้วนะครับ ลิเวอร์พูล overload ตัวผู้เล่นหลายคนมากในกรอบเขตโทษ เปิดหลุดไปอ่ะถ้ายิงเน่งๆยิงดีๆอ่ะผมว่ามีโอกาสเป็นประตูสูง คือหลังแมนยูอ่ะพลาดให้แล้ว จังหวะเปิดมาใช่ไหมดอกูก็หม่งสกัดไม่ดีบอลหลุดมาถึงตัวไกลซาร่าพักบอลลงไอจังหวะวินาทีที่ซาร่าพักบอลลงอ่ะ เซนเนอร์ลัมเมนรีบวิ่งออกมาปิดมุม แล้วด้วยความที่ตัวมันใหญ่อ่ะปิดมุมใช่ไหมมันก็บีบให้ซาร่าต้องยิงหนี หรือแม้กระทั่งกระโดดรับลูกกาอากาศ ที่แบบดาโลสกัดไม่ดี คือมันดูเป็น basic พื้นฐานนะครับ มันดูเป็นจังหวะเซฟ จังหวะการช่วยทีมของผู้รักษาประตูที่ธรรมดา แต่ไอความธรรมดานี่แหละ ที่มันทำได้ตาม job อ่ะ ปฏิกิริยาดีด้วย แล้วแถมจังหวะออกบอลเนี่ย ออกบอลได้2เท้าด้วยเป็นทุนเดิม สำหรับโกที่อายุเท่านี้อะนะ ไม่ได้เยอะมากเนี่ยนะครับ แล้วมาจากโอ้โหลีกรองอ่ะไม่ใช่ใน5ลีกใหญ่ยุโรปด้วยอ่ะหน้าใหม่เลยอ่ะทำได้ขนาดนี้ผมถือว่า เกินความคาดหมายนะ นี่แหละครับ มันไอ้คันมันจะไม่ชมเลยมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ แต่เราจะไม่อวยให้มันเวอร์เกินอย่างที่บอกไปก็ต้องดูกันไปยาวๆ บททดสอบเกมนัดหน้าที่เจอไบรตันนะครับ ว่าเซนเนอร์ลาเมนจะช่วยทีมได้ขนาดไหนนะ <laughs> ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับ เรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ถ้าเกิดชื่นชอบขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็ NF Streaming นะครับ ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม สแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอของทุกท่านและไปเลือกใช้บริการกันได้ ถ้าผู้ชมท่านใดมีปัญหาในการใช้งานนะครับ แอดมินไม่ตอบหรือว่าตอบช้าสามารถส่งเลขบ้านมาได้ทาง Inbox Fanpage ArmMear ผมจะเป็นคนกลางในการนำเรื่องไปประสานงานให้ทีมงานรีบเร่งเข้าไปแก้ไขอย่าง ทันด่วนนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ NF Streaming เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ